กัมพูชาเครียดแล้วนะยูเนสโกแจ้งมาว่าประเทศไทยลุ้นขึ้นทะเบียนยูเนสโก 2023 ถึง 2 ชิ้น 1. เมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์อายุ 1,700 ปี มีโอกาสได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกหรือ World Heritage Site ซึ่งเอกสารครบทุกอย่างแล้ว พร้อมแล้วกรรมการมรดกโลกทั้ง 7 ประเทศ คณะทูตานุทูตได้บินมาดูเมืองโบราณศรีเทพเรียบร้อยแล้ว ได้แก่กรรมการจากประเทศอาร์เจนตินา เบลเยียม อียิปต์ อินเดีย อิตาลี เม็กซิโก และไนจีเรีย หากเมืองศรีเทพได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจะกลายเป็นแหล่งมรดกโลกชิ้นที่ 7 ของประเทศไทย ต่อจากมรดกโลกกลุ่มป่าแก่งกระจานที่ได้ขึ้นทะเบียนในปี 2564 และยังเป็นมรดกโลกทางด้านประวัติศาสตร์ชิ้นที่ 4 ต่อจากมรดกโลกบ้านเชียง ที่ได้ขึ้นทะเบียนในปี 2534 ซึ่งประเทศไทยรอมานานกว่า 30 ปีที่ไม่เคยขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางด้านวัฒนธรรมเลย ที่ผ่านมาเราดำเนินการขึ้นทะเบียนแต่มรดกโลกทางด้านธรรมชาติมาตลอด เช่น มรดกโลกห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร มรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ มรดกโลกกลุ่มป่าแก่งกระจาน 2. ประเพณีสงกรานต์ไทย ถูกบรรจุอยู่ใน Tentative List หรือบัญชีรายชื่อเบื้องต้นขององค์การยูเนสโกสาขามรดกภูมิปัญญาทางด้านวัฒนธรรม หรือ Intangible Cultural Heritage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอประกาศในที่ประชุมปลายปี 2023 นี้ ซึ่งจะเป็นที่หลังจากการประชุมยูเนสโกสาขามรดกโลก หากสงกรานต์ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จะกลายเป็นมรดกชิ้นที่ 4 ของประเทศไทย ต่อจากโขน นวดไทย และรำโนรา ก็มาให้ข้อมูลกันสักนิดนะครับคำว่ามรดกโลก หรือ World Heritage Site ใช้เรียกเฉพาะสถานที่เท่านั้น เช่นโบราณสถาน อุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ แหล่งขุดค้นโบราณคดี ยูเนสโกแยกสาขาและหน่วยงานย่อยออกมาดูแลชัดเจน ในการบริหารจัดการแหล่งมรดกโลก 2. โขน รำ ประเพณีวัฒนธรรม ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกก็จริง แต่ไม่ใช่มรดกโลก เพราะมันไม่ใช่สถานที่ แต่อยู่ในสาขามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม แยกสาขาออกมาจากมรดกโลก แยกกรรมการออกมา แยกคณะการดูแล และรับผิดชอบออกมา วาระการประชุมต่างกัน แต่ทั้งสองขึ้นกับองค์การยูเนสโก มีศักดิ์ศรีเท่ากัน แค่ยูเนสโกจัดหมวดหมู่เอาไว้ คนไทยเรียกผิดกันเยอะมาก เรียกทุกอย่างว่ามรดกโลก อยากขึ้นชุดไทยเป็นมรดกโลก สักยันต์ไทยเป็นมรดกโลก อะไรแบบนี้ มันไม่มีนะ ร้องเรียนผิดองค์กร เขาไม่รับเรื่องนะครับ จัดหมวดหมู่ไว้ชัดเจนแล้ว เราต้องไปดูว่าขึ้นทะเบียนในหมวดหมู่ไหนได้บ้าง อย่างศิลาจารึก เอกสารโบราณ ก็ต้องแยกไปขึ้นทะเบียนในสาขาความทรงจำแห่งโลก Memory of the World หรือพวกอุทยานธรณีโลก ประเทศไทยมี 2 แห่งคือ อุทยานธรณีสตูล และอุทยานธรณีโคราช นี่ก็ไม่ใช่มรดกโลกเช่นกัน อยากขึ้นทะเบียนอะไรกับยูเนสโกสามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปกันได้นะครับ และในกรณีของชาวกัมพูชา ในที่ผ่านๆมา วิธีของชาวกัมพูชาในการโต้เถียงกับคนไทย เกี่ยวกับเรื่องการอ้างสิทธิ์หรือเคลมศิลปวัฒนธรรม โดยไม่คำนึงถึงหลักฐานใดๆ มักจะอาศัยการอ้างอิงความเก่าแก่ของนครวัด จากภาพแกะสลักนูนต่ำที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม หรือแม้แต่ภาพแกะสลักใหม่ในยุคปัจจุบัน ที่เหมือนไม่ได้รับการควบคุมดูแลอย่างถูกต้อง จนเกิดคำถามขึ้นมาว่า การแก้ไขทำลาย แกะสลักภาพนูนต่ำขึ้นมาใหม่ บนโบราณสถานเหล่านี้จะผิดกฎของการเป็นมรดกโลกตามเงื่อนไขขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกหรือไม่ การเคลมทรัพย์สินทางปัญญาของไทย ด้วยการอ้างภาพแกะสลักโบราณ ที่ไม่มีความเชื่อมโยงใดๆ เพียงเพื่อหาความชอบธรรมในการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของคนอื่น โดยไม่ผิดกฎหมาย สามารถทำได้ถนัดปาก เพราะชาวเขมรส่วนใหญ่เชื่อว่านครวัดมีอายุเก่าแก่กว่ากรุงสุโขทัย แต่ล่าสุดการอ้างอิงนี้จะไม่มีน้ำหนักอีกต่อไป การที่โบราณสถานของไทยได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้ว แต่กรณีนี้อาจจะต่างไปจากกรณีทั่วไป ตรงที่ว่าเมืองโบราณศรีเทพเป็นแหล่งวัฒนธรรม สมัยทวารวดีที่มีอายุ 1,500 ปีถึง 1,700 ปี มากกว่านครวัด 600-800 ปี บางก็บอกว่าอาจจะย้อนไปถึง 2,000 กว่าปี เป็นเหมือนการยืนยันถึงความเจริญก้าวหน้าทางด้านวัฒนธรรมที่มีมาก่อนยุครุ่งเรืองสุดขีดของโบราณ หรือนครวัด เรื่องนี้จึงเป็นเหมือนการคลายข้อสงสัยไปด้วยว่าทำไมยุคของโจต้ากวน ทูตชาวจีน ที่เดินทางเข้ามายังเจินละหรือเสียมราฐในปัจจุบัน จึงยืนยันว่าชาวกัมพูชาในสมัยนั้น ที่ยังเป็นคนป่าอยู่จำเป็นต้องพึ่งพาชาวสยาม ในการเรียนรู้จากชาวสยาม และยังทำการค้าขายในเสียมราฐมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ อีกทั้งยังสามารถเดินทางเข้ามาทำศึกและได้ชัยชนะ เหนือชนชาติของโบราณโดยไม่ยากเย็นนัก และได้เริ่มส่งต่อศิลปะวัฒนธรรมแบบสยาม สู่กัมพูชาในสมัยโบราณ มาตั้งแต่นั้นมา ซึ่งจริงๆแล้ว เรื่องราวของเมืองศรีเทพ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เพียงแต่การที่ได้รับการขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโกเป็นเหมือนการยืนยันให้กับชาวโลก ได้เข้าใจได้ง่ายว่าเมืองโบราณที่มีศิลปะแบบทวารวดีแห่งนี้ มีอายุเก่าแก่กว่านครวัดหลายร้อยปี และมีศิลปะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมาก่อนแล้ว บริเวณเมืองโบราณศรีเทพหลักฐานทางโบราณคดีค่อนข้างหนาแน่น บ่งชี้ว่ามีชุมชนตั้งอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย หรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว เป็นชุมชนที่รู้จักใช้เครื่องมือเหล็ก ประเพณีการฝังศพ สัมพันธ์กับแหล่งโบราณคดีสมัยก่อน ประวัติศาสตร์ตอนปลาย ที่พบในกลุ่มลุ่มแม่น้ำลพบุรี ป่าสัก ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองศรีเทพบนเว็บไซต์ยูเนสโกระบุว่าเมืองโบราณศรีเทพเป็นแหล่งวัฒนธรรมทวารวดี ที่ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มห่างจากแม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออกราว 4 กิโลเมตร ในอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเล 60-80 เมตร ศรีเทพตั้งอยู่ติดขอบด้านตะวันตกของที่ราบสูงโคราช ซึ่งอยู่ในที่ราบสูงตอนกลาง และเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ รวมถึงการเป็นเครือข่ายระหว่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงปลายยุคก่อนประวัติศาสตร์และช่วงวัฒนธรรมเขมรในศตวรรษที่ 13 หลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์บ่งชี้ว่าบริเวณที่ตั้งเมืองโบราณศรีเทพและบริเวณที่ใกล้เคียงมีการใช้ประโยชน์ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายราว 1,700 ปีถึง 1,500 ปีมาแล้ว ในช่วงเวลานั้นจำนวนและความหนาแน่นของประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมากประกอบกับการมีการผลิตเกลือและเหล็กอย่างเข้มข้นนำไปสู่การขยายตัวอย่างกว้างขวางทั่วลุ่มแม่น้ำลพบุรีป่าสัก จากการสำรวจพื้นที่ในรัศมี 15 กิโลเมตรจากเมืองศรีเทพโบราณพบแหล่งอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างน้อย 6 แห่ง ได้แก่แหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งทำเครื่องประดับหินและสถานที่ประกอบพิธีกรรมหรือฝังศพ ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในบริเวณศรีเทพมีพื้นฐานด้านเกษตรกรรม ประกอบด้วยหมู่บ้านเล็กๆหลายหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านมีผู้นำประชากรรู้จักการดำรงชีวิตและจัดการตนเองให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยม พวกเขาเรียนรู้การปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์ตลอดจนการล่าสัตว์และเก็บเกี่ยวทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ นอกจากนี้ในชุมชนยังมีการทอผ้าทำเครื่องปั้นดินเผาและถลุงโลหะอีกด้วย ผู้คนมีความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายหรือภพหน้าจากการที่พวกเขาได้ทำการฝังผู้เสียชีวิตพร้อมด้วยสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆพบว่า มีอายุราว 1,730 ปี
On top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.